แล้วก็บวกไปครับ 1 นะครับ โอเคใช่ไหมครับ Enter ครับ แล้วก็ไปกระพริบอยู่ในหลักที่ 2 นะครับ บวกครับ 0 1 2 Enter นะครับ Enter นะครับ Enter ไปหลักที่ 3 1 2 3 Enter นะครับ Enter นะครับ ไปหลักที่ 4 กดอีกนะครับ 4 Enter นะครับ ก็จะเข้ามาที่ ตัวเลข เรียกว่าอะไรตั้งค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ ไม่ถ้าไม่มีคู่มือลองดูคู่มือก็ได้จะมีบอกนะ P อะไรเนี่ยเป็นทำอะไร ตรงนี้ก็ไม่สนใจนะกดไปเรื่อยๆครับ กดไปจนเห็นว่าเป็นเวลา อันนี้เป็นการตั้งเวลานะวันที่นะครับ เวลาพวกค่าตั้งค่าพวกการตอกบัตรที่ตรงไม่ตรงแถวอะไรพวกนี้ตั้งได้หมดเลยครับมาเวลานะครับ เวลาตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้การ บวกลบเลขตรงนี้เหมือนกัน โดยที่กดปุ่มข้างบนนะครับ สมมติว่าเวลาตรงนี้ 12:28 น.นะครับ สมมติว่ามันเดินช้าไป ผมก็จะบวกไปที่ 30 นะครับ ก็ enter ไปนะครับ enter เพื่อไปหลักต่อไปนะครับ enter enter ปุ๊บ ก็บวกตรงนี้ครับ บวกเลข 30 นะครับ เมื่อ โอเคแล้วนะครับ enter ครับ ตกลง แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆ เมื่อได้ค่าตรงนี้แล้วก็ ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ อันนี้บอกคร่าวๆนะครับ ถ้าลึกๆต้องไปศึกษาดูนะครับ ผมไม่ เคยตั้งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ส่วนมากจะมีปัญหาตัวนี้เวลาค่อนข้างจะไม่ตรงนะครับ เพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกัน เมื่อกี้ผมตั้งเกินไปหน่อยนึง เดี๋ยวตั้งกลับมาดีกว่านะครับ มันสามารถตั้งได้หมดนะครับ ถ้าปริ้นไม่ตรงหรือว่า ค่าอะไร กดไปเรื่อยๆครับ สังเกตได้ไหมเป็น P เป็น P เป็น P เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ แต่ละ P ก็ต้องไปลองศึกษาดูอันนี้คร่าวๆครับ ก็บอกการตั้งเวลา เพราะคลิปก่อนผมทำไป ไม่ได้ถ่ายข้างบนก็เลย ไม่ใครเห็นหน้าจอว่าเป็นตัวเลขอะไรกันแน่นะครับ ตอนนี้ก็มาทำให้เห็นเลย เดี๋ยวเซต เมื่อกี้ตั้งไว้ 12:30 อ๋อ ต้องใส่รหัสผ่านใหม่อะครับ มัน reset ไปแล้วนะครับ ก็ใส่ใหม่ก็ใส่ใหม่ครับ 1 enter นะครับ enter โอ้ย เลยครับ ลบมานะครับ 2 enter ครับ 3 enter ครับ 4 enter ครับ ก็กดไปเรื่อยๆ enter ไปเรื่อยครับ เมื่อกี้ผมตั้งเวลา รีบเร็วไป 2 นาทีนะครับ ก็ ลบมา ลบนะครับ กดลบนะครับ ตรงนี้ ถ้ามัน เดินเร็วไป กด 2 นาทีใช่ไหม อ๋อ กดผิดปุ่ม 22 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ 30 เมื่อได้โอเคแล้ว enter ครับ reset เลยครับ เซตกลับไปที่เหมือนเดิมครับ นาฬิกาก็จะตี reset ค่าใหม่ครับ ก็จะเดินมาตามที่เราต้องการครับ เมื่อกี้ตั้งไว้ 12:30 น.นะครับ โอเคครับผม ถ้า เบื้องต้นนะครับ ถ้าใคร ติดปัญหา การตั้งค่าเวลาตรงนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับ เครื่องตอกบัตร OLYMPIA ET-5800 นะครับ ลองดูนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ส่วนค่าอื่นๆก็ลองดูคู่มือนะครับ เพราะมันก็คล้ายๆกันนะครับ ตั้ง ว่า P001 002 คือมันเป็นอะไรนะครับ ต้องไปดูเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ